วิธีการเพิ่มกระเป๋าและการเทรดของให้ตัวละครเด็ก หรือจะเทรดของให้ตัวละครอื่นๆก็ได้ เราจะสามารถเพิ่มได้เป็นร้อยหน้า ยิ่งถ้าเรามีหลากหลายตัวละครเผื่อคลังเต็ม และเราอยากเก็บของทั้งหมด โดยที่เราไม่ต้องขายทิ้ง เพราะเสียดาย ใช้วิธีนี้แก้ปัญหาได้ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคน ด้วยความที่ว่าของเนี่ยเขาจะมีจำนวนเยอะ และของแต่ละชิ้นส่วนมากก็แยกย่อย เยอะแยะยั่วเยี้ยไปหมดนะครับทำให้เรามีช่องกระเป๋าเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ ยิ่งต่อให้มีคลังติดตัวก็ไม่พอด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วช่องกระเป๋า ตอนแรกเขาจะมีมาให้แค่ 3 ช่องเท่านั้น ส่วนช่องที่ 4 เราจะได้รับจากการปลดล็อกวิถีแห่งจอมยุทธถึงเข้าสู่ยุทธภพขั้นที่ 1 หลังจากที่เราเข้าสู่ยุทธภพขั้นที่ 1 เรียบร้อยแล้ว ก็จะเพิ่มช่องกระเป๋ามาให้ วิถีแห่งจอมยุทธก็จะอยู่ที่เมนูด้านบนนะครับ ตรงนี้นั่นเอง เราต้องอัปเกรดระดับขั้น โดยการอาจจะเติมหรืออาจจะแลกรายวัน แต่แลกคำสั่งยุทธภพรายวันอ่ะมันจะมีจำกัดจำนวนที่เราจะสามารถแลกได้ ถ้าใครอยากเร่ง ซื้อเอาจากส่วนลดพิเศษต่อวันจากตรงนี้ได้เลยนะครับยศก็จะไปไกลและเร็วมากๆ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากได้กระเป๋า และส่วนในกรณีที่เราจะมีคลัง โดยปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เติมคลังส่วนตัวเนี่ยเราต้องเดินกลับไปหา NPC อยู่ที่ลูกคิดทองนะครับตรงนี้เลยเช่นเดียวกันคลังตอนแรกก็จะมีอยู่ 3 หน้า ส่วนหน้าถัดมาเราต้องอัปเกรดวิถีแห่งจอมยุทธให้ถึงจอมยุทธหน้าใหม่ก่อนขั้นหนึ่งซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากได้คลังติดตัว เราก็ต้องไปซื้อบัตรสิทธิพิเศษเลเวลสูง เพื่อให้ได้คลังติดตัวมาใช้ ในกรณีที่เรามีหินไม่ได้ใช้ หรือเราเริ่มเลเวลสูงแล้ว เราอาจจะไปทำการใส่ออฟพวกอุปกรณ์ แล้วไปตั้งขายเพื่อเพิ่มมูลค่าก็ได้ อย่างเช่นถ้าเป็นอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆ ในช่วงเลเวลต่ำกว่าเลเวล 80 การใส่ป้องกัน อย่างน้อย 6 ขึ้นไปหรือ 7 ก็ยังสามารถขายได้นะครับในบางเซิร์ฟนะไม่ใช่ทุกเซิร์ฟ ถ้าเซิร์ฟนั้นคนเล่นกันเยอะของชิ้นนั้นก็จะมีมูลค่า อย่างน้อยก็หลายร้อยหยวนเปา หรือถ้าเราไม่เอาป้องกัน เราก็ไปใส่พวกหินกังฟูก็ได้เช่นกันอย่างพวกนี้ก็จะมีมูลค่านะครับบางเซิร์ฟนะบางเซิร์ฟก็อาจจะไม่ค่อยมีราคา วิธีการทำก็ง่ายมากเลยครับเราก็เอาของที่ไม่ได้ใช้ทำการเสริม จากนั้นก็ทำการประดิษฐ์อย่างเช่นอันนี้ผมใส่เป็นหลบ ผมอยากจะเคลียร์ช่อง ผมก็ใส่หินหลบเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะครับแต่แน่นอนมันจะทำให้เราเปลืองหินค่อนข้างเยอะหินที่เรา drop ได้มามันจะเสียเปล่า หรือไม่เสียเปล่าก็ขึ้นอยู่กับดวงของเรา แต่ใส่ยันอาจจะไม่คุ้ม นอกจากเราจะใส่ยันแค่ 5% อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเช็คเช่นเดียวกันถ้าเป็นพวกอาวุธ เราก็สามารถทำการใส่ได้เป็นพวกกังฟูนะครับสัก 45% หรือเปอร์เซ็นต์ที่สูงเข้าไว้ยิ่งดี แล้วก็ทำการตีบวกก็จะประหยัดช่อง แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับในกรณีที่ถ้ามันเยอะจนเกินไป เยอะจนไม่รู้จะเอาไปไว้ไหน เราสามารถทำการสร้างอีก1 ID หรือสร้าง ID อื่นๆเพิ่มเติมมาก็ได้ แต่แค่สร้างอีก1 ID แล้วก็สร้างหลายๆตัวใน ID พวกนั้น จากนั้นเราก็เอาของที่ไม่ได้ใช้นะครับทำการโยนต้องเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ติดล็อกนะ อุปกรณ์ที่ไม่ติดล็อกก็จะได้หลักๆเลยก็คือ เราต้องเติม buff เหรียญยุทธรายสัปดาห์เป็นแพ็กเกจนี้นะครับ เมื่อเราเติมเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการโยนลงพื้นแบบนี้เลยเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็สลับอีกตัวหนึ่งนะครับทำการเก็บปึ๊บหลังจากที่เก็บมาของก็จะไม่ติดล็อก เราสามารถเอาไปทำการตั้งขาย หรือจะเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับ ก็เหมือนเรามีกระเป๋าสำรอง แต่ก็ต้องดูว่าของนั้นๆน่ะอยู่ในช่วงระดับของเราหรือเปล่า ตัวเด็กพยายามอย่าติ๊กเลือกอุปกรณ์ระดับสูง ให้ติ๊กด้านบนตรงนี้ไว้ด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวบางทีถ้าโยนไปของเต็มเขาขายเสด็จเรียบร้อยเลยนะครับ ในกรณีที่เรามีบัตร แต่ถ้าไม่มีบัตรก็ไม่ต้องซีเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ได้หมดเลย ขอเป็นแค่อุปกรณ์ไม่ล็อกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโจมตีเราก็โยนไปนะครับหินก็จะมาเด้งอยู่ที่พื้น จากนั้นก็ทำการเก็บเสร็จก็จะมาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้ ก็เหมือนเป็นกระเป๋าสำรอง เพื่อในกรณีที่เราอยากจะให้ตัวเด็กไปตั้งขายของเราก็โยนไปครับโยนไปโยนของที่ไม่ได้ใช้หินล่าเพื่อเราเสียดายของไงเราก็โยนไปของม่วงของส้มสร้อยแล้วก็แหวนโยนไปครับของก็จะเข้ามาแล้วแบบนี้ <laughs> แต่การโยนแบบนี้ก็จะมีความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าคนอื่นๆสามารถเก็บได้ ฉะนั้นถ้าเราอยากจะปลอดภัยก็หาทำเลดีๆในการโยน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียใจทีหลังนะ โยนไปฮะหินครบสลึงปึ้มป้องกัน6ผมไม่ได้ใช้แล้ว ดีกว่าย่อยก็ให้ตัวเด็กไปทำของ หรือว่าเราจะโยนของให้ลูกศิษย์ก็ได้ เราอาจจะเก็บแค่ป้องกันสูงๆเช่นเดียวกันของแดง เพื่อที่ตั้งแผงของเราเนี่ยมีไม่พอ เราก็ให้ตัวเด็กไปทำการตั้งแผงได้เหมือนกันนะครับก็ทำการโยนไป บางทีของแดงก็ได้มาเยอะเกิน กระเป๋าก็เต็มเอานะครับ โยนไปเคลียร์ก่อนครับเพื่อเก็บไว้พวกอาวุธหรือของธรรมะหรือของอาธรรมอะของอาธรรมจะขายง่าย ของธรรมะจะขายยากเป็นปกติโยนไปครับ แล้วก็เกาะลองดูคลังติดตัวซิมีอันไหนที่เราไม่ได้ใช้อย่างเช่นแหวนนะครับ เราก็เอาออกมาของบวกสามารถโยนได้ไหมเราโยนไปเลยครับบวก8เกาะปุ๊บเห็นไหมครับมาเหมือนกันต่อให้บวก8ใส่ของเรียบร้อยแล้วกังฟงกังฟูบัฟยัดหินเผื่อกระเป๋าไม่พอก็ทำอย่างนี้ เราจะได้เก็บแค่ของมีประโยชน์ให้ตัวหลักแหวนผมก็ได้มาเยอะเกินนะครับโยนแหวนไปก่อน เราก็หาคลังจาก ID รองนะ <laughs> เราไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะโยนไปครับโยนไปอีกปอกแขนตรงนี้ด้วยปลายของแดงเผื่ออยากเก็บไว้พวกนี้ชุดพวกนี้รองเท้าแขน80เท้าคาร์ฟเท้าสร้างพัฒนา1แล้วก็แขนบวก6ที่ไม่ได้ใช้ชุดบวก8เอาออกมาให้หมดเช็คดูสถานที่อีกทีนึงคนอยู่แถวนี้หรือเปล่าพอไม่อยู่แล้วก็โยนครับโยน โยนเตือนอีกครั้งนะครับต้องเป็นของที่ไม่ล็อกถ้าของที่ล็อกแล้วจะเป็นยังไงถ้าของที่ล็อกก็จะไม่สามารถโยนได้เพราะเขาจะล็อกหลบนั่นไม่ใช่แล้วนี่ครับเห็นไหมไอเทมจะถูกทำลายของก็เลยจะไม่มาความเสี่ยงก็จะอยู่ที่ตรงนี้หินกังฟูต่ำกว่า40ผมโยนด้วยฝากตัวเด็กไว้ก่อนจะย่อยก็เสียดายเผื่อเราไปทำออฟขายได้ลบ11เยอะซะด้วยนะบางคนก็ไม่รู้ว่าจะเอาของที่ drop ได้เอาไปไว้ตรงไหนกระเป๋าก็เต็มเหลือเกินนะครับอันนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งวิธีที่สามารถเก็บของที่จำเป็นได้แต่แน่นอนก็อาจจะต้องทำอีกไอดีมาเพิ่มแบบนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เก็บเข้าคลังจัดเรียงเพิ่มเติมได้เลยแล้วแต่ปึ๊บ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 ก็เก็บของที่จำเป็นกระเป๋าของเราก็จะเหลือนั่นเองนะครับส่วนของไหนควรค่าแก่การเก็บบ้างเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาฝอยกันแต่ขอลองเปิดกล่องอีกสัก100กล่องดูหน่อยแล้วกันนะครับของดีๆมีไหมเฮ้ยทวนเทพของจริงทวนอาธรรมทำไมไม่เป็นดาบเปิดไปอีก39กล่องจัดไปรอบนี้ทวนเกลือเดี๋ยวเอาตัวเด็กไปเก็บของแป๊บใส่ไปเลยปั๊บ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 หินเหินก็ใส่ไปให้หมดของเก็บไว้ดูเล่นก็ยังดีกระเป๋าสำรองสำหรับตัวละครที่ไม่ได้เล่นนี่ขนาดมีคลัง3หน้านะของยังไม่พอใจเลย <laughs> ส่วนที่เหลือก็เป็นของที่เราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับหรือถ้าเราใช้เราอยากจะไปเก็บอีกแล้วก็ไปทำอีกเราสามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆหลายๆตัวนะครับในหลายๆกระเป๋าเรียกว่าจัดเต็มได้เลยง่ายนิดเดียวเห็นไหม ตีว่าตัวหนึ่งมีคลังอยู่3หน้าคลัง3หน้าไม่พอนะครับยังมี3ช่องอย่างน้อยแบบว่าถ้าเราไม่ได้เล่นเลยนะแต่ถ้าใจดีนะก็คือเล่นให้ถึงเลเวล35ก่อนเพราะเขาจะได้เปิดปลดล็อกระบบแผงขายส่วนเราจะขายยังไงขายราคาเท่าไหร่อันนั้นต้องไปอ้างอิงจากเซิร์ฟเวอร์นั้นๆเพราะว่าราคาของแต่ละเซิร์ฟเวอร์จะไม่เหมือนกันยิ่งเซิร์ฟเวอร์นั้นมีสุลต่านเยอะมีคนเล่นเยอะของขายในแต่ละชิ้นก็จะมีราคาสูงขึ้นแต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์นั้นคนเล่นน้อยแน่นอนนะครับของขายแต่ละอย่างเนี่ยก็อาจจะถูกมากๆถูกจน ถึงขั้นต้องถอนหายใจกันเลยทีเดียวนะครับถูกแบบไม่น่าให้อภัย <laughs> เนี่ยดูดาบอเวจีบวก5 400หยวนเปานะครับดาบขา4เหล็กนินดูดวิญญาณ100หยวนเปาอ่ะถูกไหมถูกจริงของแดงๆที่เราเก็บเข้าคลังบางที10,000ก็ยังไม่ออกเลยครับโดยส่วนมากแล้วเขาก็จะไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกันอยู่ดีนะสำหรับพวกนี้นะครับนี่มุกหยกแดง100หยวนเปาแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับเพิ่มเติมนั่นก็คือเราสามารถตั้งแผงถ้าของชิ้นนั้นขายไม่ออกเมื่อครบเวลาเขาก็จะเด้งกลับมาในจดหมายให้นะครับแบบนี้ก็จะประหยัดช่องของเราไปทีหนึ่งนอกจากเราจะรับของคืนเพิ่มเติมมาอย่างเช่นผมกดรับมาถึงแม้ว่าเขาจะขึ้นรูปล็อกแต่ถ้าเรารับลงกระเป๋าเรียบร้อยแล้วตัวล็อกก็จะถูกขายไปถ้าของนั้นขายได้นะของนั้นไม่ติดล็อกอยู่แล้วและนี่ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มกระเป๋าการขยายกระเป๋าและการส่งของให้ตัวละครอื่นๆเดี๋ยวก็จะมีวิธีอีกเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่เพื่อนๆเล่นหลายตัวบอกเลยว่าโคตรเด็ดโคตรดีนะครับแล้วก็เหมาะกับสายฟรียิ่งสายเติมเล่นหลายตัวยิ่งโหดแต่เล่นหลายตัวนี้ไม่ต้องเล่นแบบจริงจังนะแค่มาสร้างตัวละครเฉยๆมันจะมีทริควิธีแบบใช้โคตรคุ้มถ้าเราเล่นอาชีพเดียวกันด้วยแล้วนะครับบอกเลยโคตรเด็ดสำหรับ part นี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ